คิดถึงคุณเหมือนกันไหม เขาคนนั้นก็คิดถึงเธออยู่เหมือนกัน เก็บเอาไปฝันละเมอถึงเธออยู่ทุกคืน ดึกๆก็เพ้อส่องเธอก็นอนแทบทุกคืน เขาแทบจะกลืนจะกินทั้งตัวและหัวใจ ไม่ต้องสงสัยอะไรในใจเขามากมาย เพราะว่าสุดท้ายยังไงก็คงได้คู่กัน ชะตาคิดไว้เธอและเขาเป็นคู่กัน ความรักสุขสันต์ มันจะเป็นดังคำทำนาย โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ที่กำลังสงสัยเหลือเกินว่าเขาคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขาหรือเปล่า ดูจากพลังงานตรงนี้ชัดเจนเนาะชัดเจนเลยว่าเขาก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะ เก็บเอาไปฝันละเมอเพ้อพกนะ เออส่องคุณอยู่ทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คิดถึงคุณเหมือนกัน รู้สึกคิดถึงรู้สึกห่วงใยรู้สึกห่วงหาอาทรคุณอยู่ตลอดเวลาเฉกเช่นเดียวกันกับที่คุณรู้สึกนั่นแหละ แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณสองคนจะได้คู่กันด้วยนะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าความรักนี้มีโอกาสสมหวังนั่นเองอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอ๋อ ไพ่หล่นมาละดูเหมือนกับว่าเขาอยากจะปกป้องอยากจะดูแลอยากจะ take care อยากจะเอาใจใส่คุณนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเร็วๆนี้ความรักชัดเจนแน่นอนนะจ๊ะแม่จ๋าเนาะเออใครรักคุณนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ